จ้า
ให้คุณแม่จุด
มาจุดธูปให้ลูก
ค่ะ หนูมาแล้วเมื่อวานนี่ค่ะ
แม่ก็ยิบกันกางเกงลงมาใส่
หนูจะให้คุณแม่ผ่าซ่องให้คุณแม่เป็นผู้จุดผ่าซ่องเลข เพราะว่าเจ้าที่นั้นสิอันนั้นก็หนูอยู่นะคะ
ที่ไฟมีค่ะลูกอันนี้
มีอยู่บ่คะ บ่มีของหนูก็ได้อะ
มีอยู่ลูก
เปิดน้ำแดงให้เพิ่นนำเนาะ
น้ำแดงเปิดตรงพุ่นนั่นเลยเด้อเปิดเลยเด้อ
คุณแม่อย่างค่ะ
อันแม่คุณแม่สมค่ะ
คุณแม่สมนะคะเนาะ
โอ้ย
ค่ะ ว่าเห็นเดียวจากเธอเนาะคุณแม่เนาะ สำบายดีอยู่บ่
สบายดีโพด
โอ้เป็นจังไดเว้าให้ฟังเนี่ยเห็นเนาะเหรอ
อันเลยอันนี้บ่
เขาคืออันได้มารถบ่ฮู้มือหนูน่ะ
โอ้ยอันมือวันที่24ฮะแก่เพิ่นขึ้นมาเนาะ
เอาเว้าให้ฟัง ค่ะ
แก่ขึ้นมา แก่ขึ้นมาก็เอาเพิ่น
เอาดังๆบ่ได้ยินค่ะ
มาไว้ บาดนี้การ
ค่ะ
<coughs> ก็เลย อันข้างรถแก่ได้ไหม
ค่ะ
รถเพิ่นเป็น20 ล้อเนาะแก่ขึ้นมานั่น
ค่ะ
บาดทีนี้รถ ข้างๆหัน เพิ่นเป็น83เลขหัน
ข้างข้าง
แม่น
ข้างไหน
ข้างรถแก่เพิ่นน่ะแหม
มันเป็นเลขเลยบ่
อันเลขอันนั้นรถเพิ่นหั่นล่ะ
ทะเบียนรถ
บ่ทะเบียนก็บ่แม่นจะทั้งข้างนี่ไหม ทั้งข้างรถเพิ่นนี่ไหม
แม่นอ้วน
เดี๋ยวเห็นรถโอ้ย83เพราะว่าเขาเพิ่นมาขายลอตเตอรี่พอดี
ค่ะ
แม่ก็เลยได้เอาใบหนึ่ง
โอ้เจ้ากระทึกหน่อเลขล่าง83
ก็ถือ
ไม่อัน
เลขล่างกันยังวะ
ความยาวนะเลขมันออกความยาวของคุณ
แล้วเพิ่นจะกระเบิ่งน้ำมูนีแล้วแต่ว่าอันน้าพลเพิ่นเห็นลอยลงมาเนาะเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
อันเจ้เจ้เพิ่นว่า ผมเห็นเลขลอยลงมาเพิ่นว่า
ค่ะ
อัน217เพิ่นว่า
ค่ะ
น้ำแดงน้ำเตะอีมน้ำสำราญน้ำแดงเพิ่นก็เอามา
อีหลีได้อีหลีได้เพิ่นว่าเออก็แม่นอยู่ละวะสนดอกก็เห็นเพิ่นเห็นมันเนาะมันก็เห็นบ่คือกันแต่ละคนก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าแม่ก็เห็นอยู่มองนี่
ค่ะ ใสๆเห็นอยู่มองไหน
นี่แม่เห็นอยู่มองนี้
งวดวังหันบอกคืองวดนี้
งวดบางหันแล้ว
โอ้งวดวังหันเห็นอยู่นี่บ่
วันนี้ก็คือบ่หันได้หลบ
ลูกหลานเด้
งวด
อ
นี่แหละซองสั้นเห็นไหม
นี้เด้ เอาแป้งมาทาเพิ่นอีกบ่
จังหวะนี่แล้วยังว่า
เอาแป้งมาแป้งมา
นี่ก็เลยแปลงลูก
มีแป้งอยู่ห่ะ
งามเด้อเนาะเอ็นอี
มีแปลงไหม
แป้งก็บ่มีแล้ว
มีแปลง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
บาทนี้น้อง
เดี๋ยวแอดมินไปเอาแป้งให้นะคะท่านผู้ชมคุณแม่เคยถือมองนี้บ่ค่ะ
ค่ะ
ใส่สีไหมก็ดู
กับอันนี่เด้
งามตัวเนาะ
แม่ว่าเป็นเลข7อันนี้ฮะ อันนี้มันเป็นเลข1แม่ว่า
โอ้ค่ะ โอ้เอาบัดนี้
เอาพันคือจังเข่าเดียวแท้บัดทีนี้
เดี๋ยวอัน
ค่ะบัดนี้ก็เฮ
พัน เลขค้างมัน็พันนั้น
น
ได้อัน83เนาะค้างรถเพิ่นแก่ขึ้นมาเมื่อนั้นแม่เฮ้ย
เจ้าได้ทั้งบนทั้งล่างบ่
อันบ่ได้ซื้อเลยตัวนี้หัน
โอ้เห็นเดี๋ยวก็ได้ซื้อ
แม่หัน เงินก็บ่ค่อยมีเนาะ ก็เลยบ่ได้ซื้อ
ไม่มีเลยบัดนี้เอาใช้ได้หลายแม่
เขาก็บ่เห็นติด แต่ปู่แต่ย่าเขาก็จะเห็นบ่ บ่เห็นดอก
ใช่หลายๆแล้วมันจะเห็นตัวเลข
แต่ว่าเอ้าต่างเล่าพัน
ค่ะ
นี่เนาะสนดอก นะ
หนูก็จำเจ้าบ่ได้เด้อ <laughs> บ่ได้เห็นเดียวโดนเนาะค่ะเนาะ
จำบ่ได้แล้วเนาะบ่เห็นดูแล้วค่ะ
คุณแม่เบิ่งกันดู
โอ้ยสนดอกเห็นตั้งแต่นั่นเพิ่น ตาก็แห้งบ่ดีด้วยสาธุสาธุเด้อเจ้าพ่อเดชเอ้ย เพิ่นลูกเพิ่นหลานเห็นเนี่ยเถิน
ยาย
มาเบิ่งแม่ยายเอ้ย
มาเบิ่ง คุณยาย เจ้าเบิ่งกันดู
ยายบ่เห็นปู่ก็บอกกันเบิ่งเลยเด้อ
ให้เจ้าตาดีมา
ก็จังว่านี่แหละ
ไปทาเบิ่งน้ำเจ้า
ตัวเด้อล่ะยายบ่เห็นเด้อยายบ่เห็นหู
นี่เด้มองอันรูปแปลกนี่เด้
มองรูปแปลง
เห็นให้สวยจังค่อยบ่เห็นหู ฮะ
ฮะ เนี่ยเว้าดังๆยายตัวใดยาย
นี่บ่ นี่บ่ยาย
เป็นหนึ่งแหละ
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งเพิ่นว่า
คุณยายว่าเห็นเลขหนึ่ง
อันนี้แหละ
เห็นบ่ครับแม่ เออแต่เออนั่นแหละ
จักเบิ่งในหันมันจังเห็นหู
เห็นนั่นเลย
จังว่านี่แหล้วยังว่า
เห็นเลขหนึ่งบอกก่อนมู
เห็นเลขหนึ่งก่อนเนาะ
คุณยายเห็นเลขหนึ่งเอาผู้ใดเห็นเลขใดเนาะขอเด้อเจ้าแม่อัน ทองแดงบอกค่ะ
เจ้าพ่ออัน
เจ้าพ่อเดชแม่ทองแดง
เดช เจ้าพ่อเดช
เจ้าพ่อทองเดชเจ้าแม่ทองแดง แม่นอยู่บอกค่ะ
แม่นครับผสม
เพิ่นว่าจังสันเมื่อวานนี้
แม่น
อันพ่อเดชแล้วว่าผสมอันนี้เนาะ
โอ
ผู้เดชแม่
้
ปูเดชอันนี้แม่ทองแดงบ่ทันได้ขึ้นมา
ทองแดงค่ะ
อ๋อปูเดชเอาแม่ทองแดงอยู่ไสสัน
อยู่ห้วย
โอ้เพิ่นยังบ่ทันได้ขึ้นมาอันบ่นี่
แม่มันได้ขึ้นมาสั่น
อ่าเบิ่งเอาเด้อลูกนะ
โอ้ค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเขาเจ้าเฮ็ดป่าเฮ็ดหยังแล้วขันเจ้าอัน นั่นขันเจ้าก็สิเอาขึ้นมาให้เนาะ
ก็สิเชิญเพิ่นขึ้นมาอันนี้นั่น
แม่น
คืออัน
เห็นบ่ครับแม่เห็นจักโตบ่ครับ
พ่อทองเดช
ทองเดชค่ะ
เอาคุณแม่ซ่อง
ครับเบิ่งซะก่อนเบิ่งดีๆก่อน
เห็นอยู่บ่
โอ้ยเนาะตาก็แห้งบ่ดีแม่ก็ได้
เบิ่งดีๆแม่เอ้ย
มาเบิ่งแล้วแม่ผสมเจ้าก็ได้
เออมองนี่แหละ
มาเบิ่งเห็นตัวรถก็เว้าเพิ่น
เพื่อหลังออกเมื่อบอก
เห็นตัวไหนคะ
เห็น
เห็นตัวใดเห็นทางพุ้นบ่
เลย ไม่เห็นเลยคุณแม่ไม่เห็นเลยลูก
ทางคุณได้ทางจรท่าแตง
ไม่ทานแล้ว
มาหามองเป็นแปน เพิ่นบ่บอกมองนั้นเพิ่นอาจจะมาบอกมองนี้เนาะอันแม่
เนาะเอาใส่ใส่เนาะจังสีชัดเจนเนาะ
ค่ะ
เอาแป้งอีกนะฮะ
แป้ง
มาแป้งไม่เห็นอุ้ยอีกนะ
นี่ใส่ละเพิ่นเอาไว้ใส่ละแป้งได้
แล้วซื้อกระเป๋าเพิ่นเอาคือ
บอก
มาทางนี้กันนะลูก
ค่ะ ที่แม่ถือกี่บอกงวดที่แล้วนั่น
นี่ลอตเตอรี่ใบหนึ่งลูก
หาอะไรลอตเตอรี่ใบหนึ่งได้มาจากไสมองใด
แม่
เพื่อซื้อนำข้าเจ้าบ่
อัน เอายัดเสื้อมือเลยลูก
ค่ะ
เอายัดเสื้อมืออีแม่เลย
เขายัดบ่ลอตเตอรี่บ่อัน
แม่น เอาแม่เอาเอาแม่เอา
พอแล้วบ่ บ่อันนั้นมันแบบเงาแสงต้องเบิ่งอันนั้นมันเป็นเงา เห็นอยู่บ่ เห็นหยังเรียกหยัง เรียกหยังอีแม่ ไหน
ก็ลูกก็พอๆเดี๋ยวอันนี้
เราเห็นอยู่มันเป็นลางๆ
เบิ่งนะลูกเบิ่งเด้อมองหันละเพิ่นสิเฮอละมองหันละ
ฮะ
มองนี่ละเพิ่นสิเฮอเฮานั่น
บ่เอาแป้งมาใส่อีกก็ได้ไหม ไม่เห็นตัวไหน
เห็นเลขหนึ่ง
ใช่ เลขหยังเกาะ
เห็นเลขหนึ่งเลย
บ่
เบิ่งนั่นคือเลขเก่าแต่น้อย
เอาแป้งใส่เบิ่งเอาแป้งใส่
เอาเสื้อกันนะลูก เสื้อเลย
เปิด หวานนี่แป้งออก จากนั้นเราเพิ่งกล้องบาน จากไหนบานนี่เห็นตัวใดเนาะค่ะ นี่แล้วเห็นเลยได้นี่
เลยบางนะ
เนาะ นี่แม่นี่ไหม มันอาจจะเป็นเงาจักน้อยมันถึกแสง ตัวใดคะ ที่แม่เห็นเลขไหน
อันนี้คือ
ฮะ
ออกมามันจะคือเก้าเก้า
บอก เลขหยังคะเบิ่งคักๆ
เดี๋ยวนะ
หนูเห็น253เดี๋ยวนี้
ถูกต่อ
ฮะ เห็นคือกันบ่
แม่
หนูเห็น253ไหม
2 5นี่ตัวสามมันอยู่ทางท้าย
แม่น
เลขสามนี่สวยไหมนี่ลูก
แม่น
คือตอง
เอ้าคือเห็นคือกันบ่
อันนี้
ฮะ
สอง อันนี้เห็นเลขสามเด่นมันมาลูกเด็กเอาให้เด่นเด่นเลยแม่ปุ๋ย
ค่ะเอาบอกเพิ่นเนี่ยถ้าอันอีแม่อัน ชื่อฮอดเพิ่นใดนั่น
เลขสามชัดชัด
253กับ47หนูเห็น ฮะนี่บอก จ้าสาอ่ะ นี่บอก
253นี่น้อย
ฮะ
253
อีหลีบอก
อีหลีว่าแต่นี่มาลูกมาบัดนี้
โอ้ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อน
253กับ
253กับเตอ
253ไหน มึงท่านนู้นเห็นไหม
ฮะ นี่บอกนี่บอกเอ้าเบิ้งกระโดดนี่ มองนี่บอก
โอ้ยเดี๋ยวมันเป็นเดี๋ยวกันนะ 6 5 นี่เถอะ มายังนี่นะนี่คือ
นี่คือ65เนาะ
แล้ว253นะคะ
อีแม่เห็นตัวไหนอีแม่นั่นฮะ
เห็น253กับ30
อ๋อเห็น253กับ30ค่ะท่านผู้ชม
เห็นหรือยังให้หรือยัง
ผสมไฟคือว่าสี่
แม่เห็นตัวไหน
กับหกอัน
เห็นตัวไหนคะ
ถ้ามันแม่นหรือบ่แม่น
ใช้ตัวไหนแม่
คู่ตาคอยบ่ดีบ่
แม่เห็น 46นะครับ
ใช่ไหมสี่อันนี้ฮะนี่หกแม่ว่าอันนี้
โอ้
นี่เลขหนึ่งชัดเนาะนี่
อัน เลขหนึ่งอันนี้
ชัดเจนชัดจังซี่น่ะแม่ปู่เอ้ย
ค่ะ เนาะ
ตัวใดบ้านนี่
แม่น
อันหกนี่มันก็สิเป็นเก่าก็ได้ดิ
บอก
เพราะว่ามันตัวเดียวกัน
โอ้ใช้แม่เห็นตัวใด
นี่แม่แม่เห็นสี่กับหกนี่แม่
โอ้เห็น 4กับ6
นี่กับหนึ่งนี่แหละหนึ่งอยู่ตื่น
4 6 1 3ตัวนี้บอก
แม่
แม่ขออนุญาตเด้อ ใส่ไหมเนาะ
ใส่ไหมใส่ไหม
เอาใส่
ใส่แบบนั้นเราไม่ต้องไปลูก
บ่ต้องรู้บอกเพิ่นว่า
เอาบ่รูปก็บ่รูปซะนะ โอ้ยก็อยากลูกเพิ่นงามๆเนาะ
ว้ายเลขขึ้นได้บานนี่
นั่นเอาเบิ่งเอาเด้อบาทนี่
นะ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  ท่านผู้ชม
เบิ่งเด้อค่ะเด้อบาทนี่
เอาเด้อปูทองเดชบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
ปูทองเดช
เพิ่นซื้อจันแดงว่าจังครูว่า
ขอ ฮะ
แม่จันแดง
อันนี้บอก
จันแดงเพิ่นให้เพิ่นผู้อยู่เลยกับไม่ออกโทรมาเพิ่นว่า
โทรมาว่างันบอก
บ่ได้ซื้อเดชเด้อซื้อจันแดงแล้วว่า
นี่
เฮ้ยจักแล้วคำว่าปู่อัน
แม่จันแดงแล้วเว้านั่นแล้ว
คำว่าทองเดชคำว่า
แสดงว่าอันนั่นนะนั่นนะเห็นเลขแล้วได้บานนี่
เห็นตัวเด้อ
นะแม่กับคุณแม่เบิ่งกระดู
ให้มันเจ็ดบ่ลูกคันบัดมันหยัง
จักแล้วเบิ่งกระดูค่ะเพิ่นขึ้นเป็นเลขได้นั่นน่ะ
เอาเบิ่งดูเจ้า
เดี๋ยวนะ
เบิ่งช่วยกันดู
ได้
เอาแน่
แม่ดูไว้นี่กัน
เอาเบิ่งดู เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องไอ้หมานเพิ่มหมานมันของแม่
แม่เห็นตัวไหนครับแม่
ให้แม่จันแดงเด้อให้ลูกให้หลานเด้อ
แม่เห็น253ป่ะครับ
เลข3 ชัดชัด
พาผมไปเบิ่ง อีกจักรอบเลยครับแม่
มานี่
มานี่เห็นได ชัดจะบอก
ข่อยคือผู้เห็นอย่างว่าแม่
ฮะ
เอาเบิ่งแล้วน่ะคือเป็น735บ่แถวนี้แม่
อีแม่เห็นเรื่องนี้ 723มัน
แม่นบ่ตัง
ตรงเห็นอยู่เลข3เลข5หนูก็เห็น
เนาะ
เห็นแต่เลขข่อยเลขเห็นแต่เลขค่ะ
นั่นไหม
เลข5คือว่าเลข3อยู่นี่
แม่นอยู่ป่ะแม่
ในตาข่อยว่า
เลข5กับเลข3เนาะ
735บ่
นำเลย
ตัง
ครับ
ค่ะ คือจะได้ไหม
เนาะ
ค่ะ
735 733
ทางพ้นก็เห็นคือกันเลข3
นี่ แต่ว่าหางามแต่ได้หรอจะเป็น 33
หนูเห็น 253ได้ฟังผล ฟังผลเห็น253
นี่
อยู่นี่มาน่ะเห็น5สัตว์อยู่นี่น่ะ
ห้าสัตว์อีหลีดิ
5สัตว์เทิงตัวน้อยตัวใหญ่
ตาไปตามมันโชคไป
อันนี้เลขห้าใช่ไหม
เออ
อันนี้เลขสามใช่ไหม
แม่น
อันนี้ก็ 5ได้นี่
อันตัวนี้ว่ามันเจ็ดได้เหรอตัวนี้
นี่น้อยนี่ก็5
นี่ฮะนี่
เออแถวนี้ว่ามันเจ็ดเลยตัวนี้ แม่นอยู่บ่
เป็นตัวเลิกบ้านนี่ ขอเพิ่นได้ขอเพิ่นได้
735บบ่
ซื้อวันนั้นเลิกก่อ
แม่จันแดง หลวงพี่ว่าจันแม่จันแดง
โอ้หลวงพี่เว้าบ่คะ
หลวงพี่ว่าวังข่อยสิลงมานี่นะเพิ่นคุยกับ
หลวงพี่เราเคยฝันบ่
เพิ่นฝันเมื่อคืนก็ฝันเกี่ยวเมื่อคืนเพิ่นว่า
เอาเพิ่นว่าจังได
ในความฝันเพิ่นคุยอยู่เพิ่นข่อยก็นั่งอยู่กันได
เอาสิไปหาหลวงพี่สักก่อนแล้วบัด
ขึ้นไปหาเบิ่งเพิ่นเบิ่ง
ถามเพิ่นเบิ่งเด้อ
อ่ะ
ถามเพิ่นใดอยู่ได้เนาะ
หลวงพี่ก็ได้เออเอา
เอาอีแม่เบิ่งซอยเดียวสักก่อนเธอเพิ่นให้นั่งสักก่อน เอามานั่งอยู่นี่คือเห็นอันเป็นลางๆตัวเลขเนาะ เนาะ แม่นอยู่ฮะ
กับแม่นตัวเนาะ
พาด
โอ้ยคืองามแท้เนาะ
35 35 ก็เห็นชัดได้เหลียวไปอยู่นี่
โอ้ย 735บ่
จะเห็นตัวใดแม่
ดนจิตดนใจเด้อ นี่แม่ว่าเจ็ดเด้นี่สามอันนี้ห้าแม่ว่า
บอก735 735เนาะค่ะเนาะ
3กับ8ตัวเดียวกันนี่แหละเนาะ
735แม่นอยู่ค่ะ3กับ8ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน นี่คือเห็นอัน4 6กับ6กับ9กับตัวเดียวกันได้ บ้านนี้บัดเอาแปลงมาเสือนี่เพิ่นเห็น
เปิดหูเปิดตาลูกหลานเด้อแม่จันแดงเอ
735
เห็นเป็นเงาตัวเลขเนาะค่ะเนาะแม่นบ่
้ย
จะเห็นตัวใดก็เว้า
บ่เงาแล้วค่ะนี่เด้
เห็นชัดๆเลยแม่นบ่
เห็นชัดๆเลยนี่
อันนี้แม่เห็นตัวใดก็
735นี่ไหม
แม่นความเจ้าเนาะ เดี๋ยวไปสิเนาะ
เออนั่นแม่เบิ่งคักๆดู
บ่ต้องรูปเนาะ โอ้บ่ต้องรูปได้ซัดอยู่เด้เดี๋ยวบังท้ายไม้ก็ได้ ท้ายท่านผู้ชมไม้ก่อน
คักดู
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งในกล่อง
จังว่าอยู่โอ้ย อัน FC อันต่างบ่มาบ่ซั่นดอก
บ่เอิ้นหาเนาะบ่จัก
ก็บ่ได้เอิ้นแล้วเนาะ
บ่ได้โทรหาเนาะ
ก็บ่ได้โทรบ่ได้มีเบอร์เนาะเบอร์ก็เอาทิมมาแล้วแต่โดนแล้ว
เอาเบอร์อยู่ในอัน YouTube นี่แม่เข้าไปเบิ่งโลด
เออก็เห็นอยู่แล้ววะอยู่ใน YouTube ก็เบิ่งอยู่
ค่ะ ก็เบิ่งอยู่ใน YouTube ก็โทรหาเจ๊ตังเอ้ยแม่ตะเคียนมาเด้อก็ว่าโลด
เป็นหรือเปล่าเป็นจังว่า
ขึ้นเลยได้นี่ตัวเลขคนขึ้น
มันก็เห็นถ้าเห็นแบบนี้มันก็ได้ยังเข้าไปก็ได้เนาะ
จะเห็น ตัวได้บ่นี่
สาธุขอให้ซีหน่อยนะ อันนี้อย่าคือเลขสองนี่คือเลขแปดนี่คือเลขห้า
แน่
285 บ่
เห็นไปพุ่นบ่บาทนี่
8กับ3มันก็ตัวเดียวกันนั่นเนี่ยค่าย8
ค่ายเดียวกัน
285หรือว่า235 8กับ3ตัวเดียวกัน
มันซื้อเอาทั้งสองโลด
แม่นตัวเดียวกันด้วยนะ 2253นี่นะ
ตัวเดียวกัน
ค่ะ
253บ่ผสมจะเห็น
แม่น
เออ ตัวเดียวกันนั่นละ บ่ละ
เพิ่นให้โชคให้ลาภ เพิ่นแม่จันแดงมาสั่นเพิ่นตอบไม่
เพิ่นฝันว่าจังไหนก็
บ่ได้พูดเพิ่นเว้าอยู่พูนมองเพิ่น
เพิ่นได้ยิน
บ่แม่นหลวงพี่เพิ่นฝันว่าจังไหน
ศาลพุ่น
จักเพิ่นบ่ทันได้ยินว่า
ฝันนี้ฝันไม่ได้ว่าเมื่อคืนกับฝันเมื่อคืนฝันที่เกี่ยวเพิ่นระวางสิ
โอ
บ่แม่น้ ปู่เดชเด้อแม่จันแดงละตอบไม่ออกแล้วนั่น้
โอ
ข่อยก็เลยลงมา อยู่พุ่นเพิ่นนั่งอยู่หอสันลูก
ขอ เพิ่นว่างอยู่บ่ขออนุญาตเดี๋ยวคุยนำเพิ่น
ว่างเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเลยอย่างนี้
บ้าง
อยู่ใส่เพิ่นอยู่อันนี้บ่
อยู่เทิงๆกันบ่เทิงๆเพิ่นก็ลงไปทางตาราง
เดี๋ยวรอให้เพิ่นลงมาสักก่อนเนาะ คนถึกหลายอยู่บ่แม่ เบิดบ้าน
ก็คือหลายอยู่บ่ได้คือผู้ละหลายเนาะคือผู้ละ
แล้วแต่ดวงไผมันบ่ค่อยถือดอกที่ว่าบ่ถือแต่ว่าถือพอถือ17 71ก็ถือนะ
โอ้
เพิ่นขึ้นไปหานี่เพิ่นขึ้นไปหาเฮือนหลังนี่
เฮา ค่ะ
นี่ว่าให้ 17มันให้เพิ่นออก1771เนาะ
เพิ่นบอก เพิ่นขึ้นไปเข้าฝันบ่
ไปเข้าฝัน
ฝันว่าจังได
ว่าอัน เพิ่นมาให้อยู่17ว่าซั่นมันว่า
บอกเลยบอก
แต่อีนี่เว้าข่อยบ่ได้ยินกับหูได้กับมันว่า
อ๋อเพิ่นเว้าต่อมา
อีนี่เป็นคนยึกยักนะเป็นจังซี่นะ
ค่ะ
อีนี่เฮือนนี่
ค่ะ
มันฝันมันก็ไม่แห่น้ำกันละมือที่ข่อยมาเพิ่นก็ไม่แห่น้ำกันนี่ล่ะ
โอ้คอยคือบ่ได้มาเฮ็ดข่าวเนาะคอยบ่จัก
อัน ยังอยู่ขอนนึง ยังอยู่ตัวผู้กับตัวเมียแล้วก็บอกคันตัวนี้เพิ่นเป็นแม่จันแดงกับตัวก็สิเป็นผู้เดช
โอ้ค่ะ
อันเขาเจ้าโจเห็นเขาเจ้าจะว่าได้อัน แมคโครเขาบ่จะเอาขึ้นมาเนาะเขาก็ทำงานของเขาละ
เป็นหยัง ค่ะ
อย่าว่าได้เจ้าบ้านอยากได้อีกขอนนี่ก็ได้เห็นละปลายมันอยู่มันหัวอยู่ในงาน
บ่ โอ
เดี๋ยวนี้ขอยได้ถาม้วิทย์ลูกข่อยไปทำงานเนาะ
ค่ะ
คือเห็นขอนไม้ขอนหนึ่งวิทย์ว่าแม่ เขาจะสิโจกเพราะว่าเขาตันน้ำไว้อยู่ในขอนนั่นขอน
เขาจะขึ้นมาให้บอกขึ้นมาให้ว่าติ
ตันน้ำ เจ้าขึ้นมาบ่ขึ้นมาเขาเจ้า ตันน้ำอยู่เดี๋ยวนี้ว่าซั่น
คันเพิ่นจะขึ้นมาก็สิบ่ได้ขึ้นมาคือเก่าบ่
จ้าคันเพิ่นขึ้นฝันเขาฝัน
อันนี้นะบ่แม่นธรรมดาเด้อบ่เคยเห็นใหญ่ปานนี้ค่ะ
ทั้งไงทั้งยาวเลยปุ่นน่ะเอาที่เจ้าว่าเป็นไม้หยังบัด
จังวะจังถามนี่ล่ะ
ที่คอย ต้องไปดูหมอเนาะ
ค่ะ
ให้หมอถ่วงได้ที่ไรว่าเป็น
ดูหมอแล้วแม่นบ่เพิ่นว่าจังไดล่ะ
อันพระได้ดูแล้วเพิ่นไปดูกันบ่จักว่าเป็นไม้หยังหนนะ
คือว่าไปดูอยู่บ้านอันนั้นแล้ว
เพียงแต่ว่าขึ้นเพิ่นจะขึ้นมาจากหนองน้ำเขาบอกนะเพิ่นขึ้นมาจากห้นองน้ำซื่อ
โอ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเพิ่นบ่อยากขึ้นก็บ่เพิ่นก็บ่ให้เห็นแล้วเนาะ
แต่ขึ้นมา เพิ่นขึ้นมาแต่ดน
ป้า 285เจ้าคือสัตว์แท้
ชัด ชัดชัดได้บัตรเลยสองไปหาชัดอีก
ยืนอยู่นี่285สัตว์อีหลีค่ะ
เขายังว่า 8กับ3
ว่า
อีหลีได้อนะแม่ความเรา
ตัวเดียวกันเขายังว่าอยู่นี่
แม่นเว้าได้ชัดนะ
แจ้งเขาแจ้งเขาเดี๋ยวบัดนี้แจ้งออกแจ้งออกแจ้งออก
ให้ได้เบิ่งจะเกลือแน่จะคอยกระตาไปให้หุ่งได้ปูเอ้ย
นี่ยืนไปนี่เห็นเลยเนาะ
เห็นชัด
ค่ะ
เลข2เลข8เลข5มันเกินกี่แม่นวะนะ
โอ้แม่นค่ะเบิ่งท่านผู้ชมพุ่นน่ะ
เลข7กลายเป็นเลข2แล้วที่บัดนี้
บ่ธรรมดาพุ่นน่ะเนาะ
เลข 2แห่งสวยเลข 2สวย
สุดลูกหูลูกตาเนาะ
แม่น อันช่วงบ่ทันได้เอาอันเอาขึ้นมาจากน้ำแล้วมาไว้อยู่ในอันข้างอันนั้นเนาะเฮ้ย
เป็นอะไร
เขาพาเดี๋ยวไปวัดเนาะเขาก็ถือได้เก่าศูนย์อันนั้นตายมัน
อ๋อเพิ่น
จักเม็ดก็เฮ้ย
15 เมตร 90 เซน
15 เมตร 90
แม่น
ที่เขาวัดนะ
แม่นเขาก็ซื้อเก่าศูนย์ศูนย์
อ๋อ
ฟังประภาพ
เก่าแล้วเขาก็เลยฮะ
ค่ะ
เอาขึ้นมาที่แรกเขาว่าค้อนง่ายขึ้นแล้วเด้อเขาว่าเขาฝันมัน
อืม
เขาฝันไปกราบ
อืม
ก็ออก
ผู้ใดฝัน
ไป
ฝันว่าจะได้ไหม
กราบมันไป3 คนนำกันไม่ออก3 คนไปนำกัน
เออ
ค่ะ
ก็ละกราบ3 เทื่อไป เนี่ยมันเป็นช่องเรือได้เป็นเรือ
ค่ะ
เป็นเรือข่อยเลยว่าโอ้ยเรือโบราณบ่ข่อยในฝันข่อยเนาะ
อืม
ข่อยกราบสามเทื่อแล้วข่อยแล้วนอนก็ไปออกสามคนมันออกหารมันออกตอนนั้นออก
อืม
ค่ะ
93 935ดิ พอตีเลขว่าเป็นบัดนี้
อื
ค่อยค่อยละฝัน
ม
อืม
มันจะเป็นช่องเรือดิข่อยนับเบิ่งเป็นขันเรือ
อืม
เป็นขันเรือนะพอได้ขันที่ห้า
ค่ะ
ไปกราบสามคน มันออกเก้ามัน 935นะ
อืม
ผัดบ่ตีไปซะผู้เจ้าของ
อืม
ค่ะ
เป็นเรือเขาคือรูปเรืออยู่สีเอ็นเขาเจ้าเว้าเนาะขึ้นมาข่อยบ่ได้ไปเห็นจักเทื่อได้นี่
อื
ข่อยมาสอนเขาเจ้าฟังเขาเจ้าเอ้ยเป็นเรือโบราณที่ข่อยเห็นข่อยฝันในฝันข่อยเป็นเรือโบราณ
ม ค่ะ
บาดนี้ไม่ข่อยนับกวบได้กวบลงนี่
ความลงบ่
มันจะเป็น มันความลงมันจะเป็นข่อยเลย ก้มนับทีแหละก้มนับท้องเพิ่นนะ
ค่ะ
เป็นคันเป็นคันเหมือนกันก็โอ้แล้วนอนลงมีหดหมอนนอนอยู่หันนอนอยู่หันเลยในห้วยนั่นในฝันนอนอยู่หันเลยสามคนก็ไม่ออก
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ตัวได้บัดนี้ไหม
เอามันออกมาแล้วอัน953มัน 935ดิ
มันออกไปแล้วมันออก3553นะบอก
ข่อยฝันก่อนนั่นแล้วข่อยหักตีบ่ถือข่อยว่า เขาเจ้าเอ้ยข่อยฝันว่าไปกราบสามคนเมื่อคืนก็ไม่ออกบุญไม่ออกบุญตาคุยสั่ง ไปกราบแล้วก็ไปนับมันเป็นคือเรือนี่แหละเขาว่าเอาเขาว่าเป็นคือเรืออีดีได้เขาว่าซึ่งเขาไปเห็นมานะ
ค่ะ
ข่อยว่าถ้าเห็นมือแห่มาล่ะ
เพราะว่าแม่บ่ทันได้เห็น
บ่มันเห็นฝันไปกราบบ่เห็น
โอ
ว่าเป็นเรือ้ข่อยเลยว่าเรือโบราณเขาเจ้าได้เห็นข่อยได้ฝันข่อยนะ
ค่ะ ค่ะ
พัดปตีเอาซะเลข935ที่ไปกราบสามคนนั้น
ค่ะ เพิ่นสิให้อันนั้นเดี๋ยวว่าอันทายความฝันเพิ่นเดี๋ยวว่าหลวงพี่
เรือกันนับ เห็นนับ เห็นหากัน
ให้
ฮะ
สองคน
ค่ะ
คนซ้ำๆกันนี่แหละเป็นสองคนนี่แหละแต่งไงไปแต่งกันน้ำมานะให้อาจารย์สันนี่นะ สองคนไปว่าเพิ่นไป
ค่ะ
ก็บ่ใครเขาก็เฮ็ดขึ้นนี่แหละ เพิ่นไปเล่นน้ำนั่น
ค่ะ โอ้ฝัน
เป็นไม่ออกสองคนก็บ่เป็นอย่างเฒ่าจังไหนนี่ล่ะ
เพิ่นชื่อว่าจันแดงทุกวันบ่
ก็นี่แหละคือเขาเจ้าเอิ้นกันนี่แหละไอ้ยังไร แม่จันแดงบ่
ผู้เดชเจ้าเขาอื่น
บ่แม่นเด้เพิ่นบ่แม่นเด้ตัวนี้มันมาใหม่แล้วเด้อันเว้าใหม่อีกเด้
สองคน สองคนที่บอกว่าจันแดง
มาใหม่แล้วบอก
มาเข้าความฝันบ้านเฮาเด้อัน เป็นแม่ออกนะแม่
บอก
ว่าน้ำหาขอนไม้ที่แรกนั่นเอาขอนไม้มานั่น แม่สม เพิ่นก็เลยเข้าความฝันว่า น้ำหาขอนไม้คนบ่เห็นขอนไม้ จะเพิ่นไปใส่มาใส่แล้วขึ้นออกจากขอนไม้ไปก็ยังว่า
ค่ะ
บ่บอกเพิ่นมาหมด
บาดนี้น้ำมาก็มาถามเบิ่งกันพ่อออกเลยว่า
ค่ะ
ขอนไม้ก็อยู่วัดพุ่นแล้วเพิ่นว่า เพิ่นบอกนั่น
อืม ค่ะ
บอกกัน ไปออกผู้เพิ่นนำมาอันถามหาขอนไม้นะ
ค่ะ
ก็ยังว่ามาก็มาเห็นอยู่วัดสิมันมาเข้าอยู่นี่ตัวบัดนี่
โอ
เรื่องมันน่ะ
้ เพิ่นนี่ซื้อหยังค่ะ เจ้าแม่ตะเคียนเฮา
แม่จันแดงก็ยังว่าเอา
อันนี้แม่จันแดง
แม่จันแดงบ่แม่สม
เขาความฝันเขาเรียกว่าแม่จันแดง
เออนั่นแหละ
อันแอดมินก็เลยงง ค่ะ
บ่ทันฮู้กันนะ
ค่ะ
บัดต่อๆมาเข้าความฝันนี่แหม
ฟันเมื่อไหร่ค่ะ
ห่วยมันก็สิ หลังศีลไปเนาะแม่สมเนาะ
ค่ะ
ช่วงเอามานั่นก็ ผู้ที่คืนหนึ่งคืนสองนี่ล่ะ เพิ่นนำมาหานั่นขึ้นมาจากพุ่นน่ะแต่ห้วยพุ่นน่ะนำมาหาว่านำหาขอนไม้
นำหาขอนไม้
ว่าบ่เห็นขอนไม้จะเพิ่นสิ ร่างวิญญาณเพิ่นสิไปทางไหนละช่วงนั้น
ค่ะ
ตอนลากนั่นเพิ่นสิบ่มานำ
เพิ่นสิบ่อยู่เนาะเพิ่น
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นนำมาต่างหากเรื่องของมันน่ะเขาเจ้าฝันนั่น
ค่ะ
นำมาก็มาจังว่ามาเข้าความฝันว่าคนบ้านเฮานี่ล่ะมันผู้ชายคือมีหญิงบ่นี่
ฝันนั่น
เข้าความฝันนั่น
มันเมื่อกี้ก็เมื่อกี้จานตีฝัน
ว่าจนเส้นทั่วๆผู้ใดมันย่านมันว่า
จานตีว่าฝันเห็นแม่จันแดง
แม่นนี่มันผัวอีกกองมันบ่
ก็สิฮู้ซื่อก็ได้
ค่ะ
คิดบ่
ว่าเป็นแม่หญิงเขาจะเว้า
อ๋อเป็นผู้หญิง
พ่อไอ้ติงก็ฮู้ว่าเป็นแม่หญิงคือกัน
ค่ะ
พ่อไอ้ติงนั่น
โอ
เพิ่น้มาไหว้มันยังอยู่นี่เพิ่นว่ามันเป็นแม่หญิงนี่บ่แม่นผู้ชายเด้เพิ่นว่า
โอ
หลวง้พี่ก็เจ้าก็ว่าเห็นอีกขอนหนึ่งอยู่ห้วยบ่
ก็สิแม่น สิบ่แม่นปู่บ่ตัวนั้นคือจังได๋แม่สม
อันนี้หญ้าจันแดงเนาะค่ะ
มาเพราะว่าเขาจะว่าเป็นครูเด้เป็น
มันมีสองขอน
หญ้าจัน
ครูเด้ล่ะ
ขอนหนึงนั่นเขาว่ามันเขาเจ้าหาแล้วจะสอบขึ้นมา
แดง
หลวงพี่
เพราะว่าเขาเจ้ากั้นน้ำไว้อยู่ย่านน้ำลงไปใส่หน้าเขื่อนเขาเว้าอยู่อย่างนี้
ฟังก่อนว่าจะฟังก่อนฝันเห็นอีกเด้แกมาอีกได้ขอนแกมาแล้วในฝันก่อนนะ
นี่
สันกว่านี้ในฝันก่อนเด้
น้อยกว่านี้
แต่ก็ที่แมนแม่แต่ว่าในความฝันข่อยเขาเจ้าแกมาเลยหาแกมาแต่เห็นแล้ว
จักสิเป็นผู้ชายมีหญิงคนล่ะก็สิเป็นผู้ชายตัวบัดนี้
ฝันแล้วแต่อีแม่ยังบ่ทันได้เห็นขอนเนาะ
ฝันแล้วบาดนี้มาแล้วไม่ขอนหนึ่งแล้วสันกว่านี้
ยัง
ค่ะ
เห็นแล้วขอนใหม่กันในฝัน
น้อยพร้อมน้อยพร้อม
ค่ะ
หาจักสี่ขันหือสี่ยาแต่ก็ฝัน
มันเป็นน้อย เขาจะเอาขันน้ำไว้ก็ว่ามันจะ พวกเขาก็จะซ้ำองค์อันอหย่าง องค์มังกรฮ้อนแหม
องค์แดง
ค่ะ
บ่แม่นองค์แดงจังได๋นี่
องค์มังกรน้อยมันบอก
องค์มังกรนี่อันมังกรนั่นนี่นะ
โอ้มังกรโอ้มังกรนะ มังกร
ค่ะ
ที่เป็นองค์แดงจังได๋แต่ตัวนี้ยังบ่เท่าองค์แดง
ลาดปูนนี่เลยนะ อันนี้มันใหญ่กว่า
โอ้ยแบบฝาก
องค์แดงมันบ่นี่
องค์มังกรเขาเอิ้นองค์มังกรนั่น
แม่จันแดงเนาะเพิ่นก็ให้โชคหลายคนอยู่เนาะค่ะเนาะได้โชคหลายคนอยู่เนาะค่ะ
ซ้ำนั่นล่ะ ก็ว่ามันใครอยู่เด้ล่ะ
15 เมตร 90เซนเขาถือภาษาได้นั่น
ถ้าบุญ อันนั้นก็แต่ก่อนพุทธอันนั้นเขาจะวัด
ช่วงนั้น นั่นละ
ตั้งแต่
ความ
ค่ะ
พันเราขึ้น
ยาว
วัดความยาวมาแล้ว
ก้อนเอาขึ้นเนาะค่ะเนาะ
7ฮะ
ก้อนเอาขึ้นมาเนาะอัญเชิญเพิ่นขึ้นมาเนาะ
บ่ทันเอาขึ้นมาช่วงนั้นเขาจะไปวัดพุ่นอยู่ห้วยพุ่น
วัดญี่ปุ่น
ค่ะ
วัดนี้หลวงพี่อัน
ไปวัด ก็ได้เลขปลาย90บ่
ไป90
ไป 90กันแล้วก็
7 7
ก็
พอเดียวซื้อ
90
70ตัวใดก็
1690
บ่แม่นอันเขาจะวัดแม่
โอ้ 1590บอกเขาเจ้าว่า
7 เมตร90บ่ลงไปนะลงท้าย
โอ้10
15
โอ้
15 เมตร 90
15 90
บ่แม่น16 90
เมื่อเราไม่สมนี่
ที่แรกว่า16บัดนี้ว่า15
เอาละบ่นั่น
โอ้ค่ะอีแม่เมื่อแล้วบอกค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
หลวงพี่ คอยสนใจแต่ว่าความใหญ่เพิ่นนี่มันเป็นเท่าไรก็จะแปลวัดได้แล้ว
รอบ
วัดรอบ
ยังบ่มีไผวัด
วัดได้ 425 เซนนี่ล่ะ
เพิ่นก็บ่เห็นเว้าไปจังได
โอ้ 425บ่
งวดนี้งวดนี้
อ๋อจักกะสิแม่นเนาะ425เนาะเมื่อกี้เห็น325ได้อยู่ในต้นเพิ่น
3 2
ค่ะ
ลอตเตอรี่ของมันนั่นเหลืออยู่ตัวเดียว
ค่ะ
ซุ้มหาตัวนั่นถือบัด มีตัวหน้าตัวเดียวมันนั่น
อืม
มันก็ว่ารางวัลไอ้รางวัล
ค่ะท่านผู้ชมนะคะกะ
เพิ่นรางวัลไอ้
สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินกะขึ้นตัวเลขแนวทางไว้ให้ท่านผู้ชมนะคะ
ก็บ่แม่นยากขนาดดอกได้
ได้รับชมนะคะเพื่อท่าน
100,000 มันว่าให้มันถือนั่น
ค่ะ
ผู้ชมมองเห็นเป็นตัวใดกะ
คือที่สามคือที่สอง ได้แสนนั่น
ลองคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอมาเบิ่งนะคะ
ค่ะ
ใบเดียวได้นี่
ว่าท่านผู้ชมมองเห็นคือแอดหรือว่า
มันลงมายืมไอ้เงินนั่น
คุณแม่ที่อยู่ในคลิป
ออกอยู่นี่
บอ